สวัสดีค่ะ วันนี้พามาช้อปปิ้งค่ะ พามาดูสินค้าลดราคาค่ะ สินค้า มีหลากหลายมากเลยค่ะที่ลดราคา ไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมอาบน้ำ มีมากมายเลยค่ะที่ให้เราเลือกชม ให้เราเลือกซื้อ ก็จะมียาสีฟัน แปรงสีฟันค่ะ โลชั่น เยอะแยะมากมายให้เลือกซื้อเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหยิบตะกร้ากันเลยค่ะ นี่น้ำยาบ้วนปากค่ะ อันดับแรกเรามาหยิบน้ำยาบ้วนปากกันเลยค่ะ เราก็จะเลือกซื้อสินค้าที่ใช้เป็นประจำนะคะ อันนี้ก็จะมีพวก แป้งพับ อะไรอย่างนี้นะคะ ลดเยอะมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เป็น ครีมโกนหนวดค่ะ หยิบเลยค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็จะมีครีมอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นประจำก็ซื้อไปตุนไว้ค่ะ มีลดมาก ลดเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งของ ผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ลดมาก ลดเยอะมากเลย หยิบกันไปค่ะ อันไหนที่จะใช้ก็หยิบไปค่ะ นี่ อันนี้เป็นของ คุณผู้หญิงค่ะ ก็จะมี พวกครีมค่ะ สกินแคร์ พวกเซรั่ม ทาหน้า อันไหนใช้ไปประจำเราก็จะซื้อไปค่ะ น้ำหอมก็ลดเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ได้ติดไม้ติดมือ มานะคะ น่าจะเป็น 3 อย่างค่ะ นี่น้ำหอมเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกซื้อค่ะ ก่อนอื่นเราก็ มาดมกลิ่นกันก่อนค่ะ ว่าเราชอบไหมกลิ่นนี้ ถ้าชอบก็ซื้อกลับบ้านไปค่ะ ขวดของน้ำหอมก็สวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะ เป็นรูปหมีค่ะ ลดเยอะมากเลย นี่ตัวนี้เราก็ซื้อกลับมาด้วยค่ะ ไม่เคยใช้ค่ะ แต่ว่าอยากลองใช้ก็เลยซื้อมาลองค่ะ เห็นรีวิวเยอะค่ะว่าดีแบรนด์นี้ เป็นของทำจากธรรมชาติค่ะ อันนี้เป็นของกานิเย่ มีเลือกเยอะเลยค่ะ ขนตาก็ลดราคา อันนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้อยู่ สบู่ล้างมือค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีสวยน่าใช้มากเลย โลชั่นก็ลดราคาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ ลดเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ลดพวกหวีพวกอะไรอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ในการแต่งหน้า ที่ดัดขนตาก็ลดราคา ลูกค้ามาซื้อเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ซื้อกลับมาเหมือนกัน ดินสอเขียนคิ้ว มัสคาร่า ครีมรองพื้น อันนี้เป็นของ L'Oreal แล้วก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ ไปเลือกซื้อกันดูนะคะ น่าจะลดราคาถึงวันที่2ค่ะ นี่ก็เป็นลิปสติกค่ะ ยาทาเล็บ ไปเลือกซื้อกันดูนะคะ ของที่จำเป็นต้องใช้ในครัวเรือน ที่เราใช้เป็นประจำ ของลดราคา ผู้หญิงก็จะแพ้ของลดราคานะคะ เห็นป้ายลดราคาไม่ได้วิ่งใส่เลยค่ะ แชมพู ครีมนวดผม ครีมหมักผมอะไรก็ลดราคาเยอะมากเลยค่ะ นี่ ยาสระผมค่ะ หรือแชมพูนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กค่ะ ดู ขวดน่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็นรูปการ์ตูนแบบน่ารักมากเลย ถูกใจเด็กๆนะคะ ถ้าซื้อไปเป็นของฝาก ช็อกโกแลต อันนี้ก็จะเป็น พวกเกี่ยวกับ วิตามินค่ะ นี่ก็จะมาได้นี้ค่ะ น้ำมันตับปลาค่ะ อันนี้ก็กินเป็นประจำทุกวันค่ะ จัดไปค่ะ 5 กระปุก ได้มาเยอะเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ จะพามาเปิดถุงช็อปค่ะ วันนี้พาไป ช้อปปิ้งมาค่ะ เป็นของลดราคาค่ะ ผู้หญิงกับของลดราคาเป็นของที่คู่กันค่ะ ผู้หญิงจะแพ้ สินค้าที่ลดราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้อะไรมาบ้าง ได้มา2ถุงจุกๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสกินแคร์ค่ะ ก็จะมีพวก เป็นโฟมล้างหน้า เป็นทรีทเมนต์ เป็น ที่มาร์กหน้าแล้วก็ครีมนะคะ อันนี้เซตแรกค่ะ ยังไม่เคยใช้นะคะ อันนี้ลองซื้อมาใช้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Estée Lauder ค่ะ อันนี้เคยใช้ จะมีพวกเป็น ครีมบำรุง ตา แล้วก็จะมี เป็นเซรั่มค่ะ เป็นครีม อันนี้ได้มา อันนี้จะเป็น สบู่ล้างมือค่ะ จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็ มะม่วงค่ะ นี่ได้มา2อัน ขวดน่ารักสีน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมค่ะ น้ำหอมของ ลันโคมกับตัวนี้อะไรนี่ โมซิโน นี่ ได้มาจุกๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากค่ะ น้ำยาบ้วนปากได้มา2อัน ซื้อมา2ขวดค่ะ ก็จะซื้อแต่แบบว่าของที่จำเป็นต้องใช้นะคะ มีโลชั่นค่ะ ถือมาแบบว่า หนักมากเลยค่ะ อันนี้แชมพูค่ะของ L'Oreal อยากได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามันหนักเลย เอามาอย่างละขวด2ขวด ตัวนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์หมักผมค่ะ ตอนนี้ใช้เป็นตัวนี้อยู่ค่ะ ของการนิเย่ค่ะ ก็เป็นสำลีค่ะ ไว้เช็ดหน้า อันนี้จะเป็นที่ลอกสิวค่ะ มีแปรงสีฟันด้วย ต่อไป อันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำอีกแล้วค่ะ ลดราคา อันนี้จะเป็นครีมโกนหนวดค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมแล้วค่ะ มิเชล หอมมากเลยค่ะ อันนี้ลองฉีดแล้วหอมมาก ได้น้ำหอมมา3แบบ โฟมล้างหน้าค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น อะไรนะ เป็นน้ำมันตับปลาค่ะอันนี้กินอยู่ก็เลยซื้อมาเยอะ นี่น้ำมันตับปลา ได้มา5ซื้อมา5ขวดค่ะ5กระปุก นี่คือของทั้งหมดที่ได้มาวันนี้ค่ะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะดูค่ะได้เยอะมากๆเลย ตัวเบามาเลยของหนักแต่ว่ากระเป๋าเงินเบามากเลยค่ะ วันนี้วันล้มละลายกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ยังไปสามารถช็อปกันได้นะคะที่ Sokos นะคะ ก็จะมีถึงน่าจะเป็นวันที่2 เมษายนค่ะ ใครที่อยู่ที่ฟินแลนด์ก็สามารถไปเลือกช็อปกันได้นะคะของที่จำเป็นที่เราต้องใช้ที่เราใช้เป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะกดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดเลยได้นะคะกดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ